ครับสวัสดีครับแฟนหมัดมวยที่เคารพรักทุกท่านนะครับวันนี้ก็มาพบกันอีกเช่นเคยนะครับในรายการวิเคราะห์วิจารณ์ชี้ชัดฟันธงคู่มวยเด็ดนะครับกับยุทธภูมิขุนศึกตระกูลหยางนะครับวันนี้มีมวยชมกันที่ สนามมวยกองทัพอากาศดอนเมืองนะครับ วันจันทร์ที่ 20 กุมภาพันธ์ 2566 นะครับ วันนี้มวยเริ่มช่วงเวลา 18.15 น.นะครับถ่ายทอดทางช่อง JKN 18 นะครับส่วนช่วงที่2ก็ 2 ทุ่มครึ่งนะครับถ่ายทางเพจของกลุ่มพลังใหม่นะครับ ครับก่อนเข้าสู่วิเคราะห์วิจารณ์ก็ต้องฝากไปด้วยนะครับมวยพักยกที่เชื่อถือได้ฝากง่ายถอนง่าย รวดเร็วทันใจนะครับมีครบจบในเว็บเดียวนะครับ ID Line ก็ @PY222U นะครับฝากไปด้วยนะครับครับมาเข้าสู่วิเคราะห์วิจารณ์กันเลยนะครับมาดูคู่แรกนะครับธนูพิษศิษย์ยอดธนูนะครับเจอกับเจ้าประตักชัยซินบีมวยไทยพิกัด107 ปอนด์นะครับมวยคู่นี้เปรียบเทียบกันไปแล้วนี่ ให้ออกรองไปที่เจ้าประตักชัยนะครับ ประตักชัยซินบีมวยไทยนะครับ แล้วก็มาดูคู่ที่2นะครับสิงห์ดำจอ5พยัคฆ์นะครับเจอกับ ไม้แหลมท่าแซยาสัตว์นะครับพิกัด 44.5 กิโลกรัมนะครับมวยคู่นี้เปรียบเทียบกันแล้วก็เคยชกกันมาครั้งหนึ่งนะครับเจ้าไม้แหลมเป็นฝ่ายชนะนะครับวันนั้นก็ชกกันที่109 ปอนด์นะครับ109 ปอนด์ก็48 49นะครับ วันนี้ไปชกกันที่พิกัดน้ำหนัก 44.5 นะครับวันนี้ยิ่งชอบไปที่เจ้าสิงห์ดำจอ5พยัคฆ์นะครับ แล้วก็มาดูคู่ที่3นะครับแซมสั้นสิงห์บาลังทองเจอกับก้านรงค์พันพินิจนะครับพิกัด103 ปอนด์นะครับแซมสั้นนี่ก็ประเภทถอยหลังแล้วหกล้มนะครับอยู่ก้านรงค์เป็นมวยจังหวะฝีมือครบเครื่องนะครับนอกได้ในดีนะครับวันนี้ชอบไปที่เจ้ากล้านรงค์นะครับสูงใหญ่ด้วยนะครับ แล้วก็มาดูคู่ที่4นะครับบางคล้าน้อยร่มเกล้าสนุกเกอร์นะครับเจอกับเพชรอันดาเกียรติยอดยิ่งนะครับบางคล้าก็100 ปอนด์นะครับอันเพชรอันดา101นะครับต่อกัน1 ปอนด์นะครับ วันนี้นะครับเปรียบเทียบกันแล้วนี่ผมชอบไปที่สรีระเจ้าอันเพชรอันดานะครับเกียรติยอดยิ่งนะครับจังหวะฝีมือครบเครื่องเลยครับนอกได้ในก็ดีนะครับ วันนี้ชอบไปที่เพชรอันดานะครับ ครับมาดูคู่ที่5นะครับนักสู้บ้านแลมบ้านะครับเจอกับเจ้าเพชรมรกต ตลอราชวินิตบางแก้วนะครับพิกัด38 กิโลกรัมนะครับวันนี้ก็เคยชกกันมาครั้งหนึ่งนะครับ ฝ่ายเจ้านักสู้เป็น ฝ่ายชนะนะครับวันนี้ก็ยังชอบไปที่ นักสู้บ้านแลมบ้านะครับ แล้วก็มาดูคู่ที่6นะครับเพชรอรุณทอพาน47นะครับเจอกับเจ้าจงอางดำพอเพชรไพวันนะครับพิกัด39 กิโลกรัมนะครับ 39 กิโลกรัมนะครับ มวยคู่นี้นะครับชอบไปที่เจ้าจงอางดำพอเพชรไพวันนะครับแล้วก็มาดูคู่ที่7นะครับเพชรดอลล่าอุดรเมืองนะครับเจอกับเพชรพยัคฆ์ลั่นศรีขอรภูมินะครับพิกัด102 ปอนด์นะครับมวยคู่นี้ก็ชอบไปที่เจ้าเพชรดอลล่านะครับแล้วก็มาดูคู่ที่8นะครับพยัคฆ์ร่มเกล้าศักดิ์ชัยโชตินะครับ เพื่อกับราชประชานุเคราะห์42นะครับพยัคฆ์ร่มเกล้านี่เป็นมาเข้าเวรแทนนะครับเพราะว่า ทางเจ้า <coughs> ทำน้ำหนักไม่ได้นะครับแล้วก็เอาเจ้าพยัคฆ์ร่มเกล้าเสียบแทนนะครับไม่ได้ชั่งนะครับไม่ได้ชั่งนะครับวันนี้ก็ชอบไปที่มวยแทนนะครับที่มาไม่ได้ชั่งนะครับพยัคฆ์ร่มเกล้าศักดิ์ชัยโชตินะครับ ครับมวยรักมวยชอบวันนี้3ตัวยกสเต็ป3นะครับชอบไปที่เจ้าประตักชัยนะครับแล้วก็ ไปที่ก้านรงค์พันพินิจแล้วก็เพชรอันดาเกียรติยอดยิ่งนะครับ3ตัวยกนะครับวันนี้นะครับเอาไปจิ้มมาไปแทงกันนะครับชอบก็วัดขัดก็สวนนะครับชอบก็ อัดหนักไปเลยนะครับ ครับวันนี้นะครับก็มีความวิจารณ์มาครบถ้วนกระบวนความนะครับก็ฝากไปด้วยนะครับมวยพักยกที่เชื่อถือได้ฝากง่ายถอนง่ายรวดเร็วทันใจนะครับมีครบจบในเว็บเดียวนะครับ ID Line ก็ @PY222U นะครับฝากไปด้วยครับวันนี้ก็ขอให้แฟนมวยนะครับโชคดีเฮงๆกับการต่อสู้วันนี้นะครับสวัสดีครับ